นี่สีดุง
อืม
นี่
แล้วบอกให้กันว่าเป็นเบอร์อะไร เป็นเบอร์สามค่ะ
เออเป็นเบอร์เดิมพี่หนูเป็นเบอร์เดิมเลย
เราเป็นเบอร์สาม
เยอะแหละ ถามคนหลังๆดูดิ
งาน
<laughs> ว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง
งานเร็วแน่เลยงานเร็วอ่ะ โอ้โห
ก็สุ่มให้หมดทุกคนไปเลยถ้าใจจริงอะ
อุ๊ยเบอร์สามเราเป็นนายอำเภอนะทุกคน เชื่อเราเถอะว่าเราเป็นเบอร์สามจริง
ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยวะ
เฮ้ยอีฟ้องว่ะ
เฮ้ยไอเด็กขี้ฟ้อง
เฮ้ยเด็กอีฟ้อง เอาว่ะแคนาดา
เลิกเลิกอะไรดีวะ เลิกเลิกอะไรดีวะ นิลแกน กูจะเลือกใครล่ะ มีประโยชน์ด้วยเอาจริงมันก็มีประโยชน์ของมันแหละ
การผมจะบอกอะไร
ๆด้วยช่วย
บริการมา
เป็นไรอ่ะ
เป็นสิ่งที่เขาเรารักคุณไง
โอเค
รู้เลยเหรอรู้เหรอเป็นอะไรพูดกันเนี่ย เก่งจังอะ
<laughs> ยุ่งไปไหนก็ไป
ไปอยู่ด้วยดี
พี่เกด
เอออย่าพึ่ง
เลือก quest พอดีเลย
เอาอีกแล้วพวกเราอยู่กันสามคนกันอีกแล้ว
รู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่ต้องเป็นเธอสามคนตลอด
มันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
อยากอยากให้ ลองไหมล่ะ ลองได้นะ สีดำดีกว่า
นะทำไม
เขาบอกว่า
ไม่แล้วพูดพูด
ก็บอกแล้วให้ฆ่าคนนั้น
ไม่ผมเพิ่งพูดไปว่าผมเป็นคนแบบคนที่รักคุณอ่ะผมเป็น stalker
ฉันเป็นนักสืบค่ะ
นี่ขนาดผมรักคุณคุณยัง
ทำไมต้องเป็นเราสามคน
คุณยังทำร้ายผมอีกเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราเราเราสามคนอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเจ็บไปทั้ง